สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ จะพามาชมเหรียญพระยอดธงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ปี 2539 กันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจัดสร้างขึ้นในกรณีพิเศษนะครับ ก็คือ จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นสวัสดิการตำรวจภูธรภาค3นะครับ หรือสร้างแจกตำรวจภูธรภาค3เท่านั้นนะครับ พลตำรวจโท อัยรัตน์นะครับ เวสโกศล อดีตรองผบตร.เป็นคนจัดสร้างขึ้นนะครับ ก็คือ 10 กุมภาพันธ์ 2539 นะครับ ด้านหน้าเหรียญเนี่ยจะเป็นพระยอดธงนะครับ เชื่อกันว่าผู้ใดมีไว้เนี่ย จะมี ชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จึงนำพระยอดธงมาใส่ไว้ในเหรียญรุ่นนี้เนาะ เพราะว่าตำรวจเนี่ยต้องทำภารกิจ ที่เป็นอันตรายนะครับ เพื่อพิทักษ์สันติราษฎร์เนาะ และด้วยพุทธคุณของพระยอดธงเนี่ยจะช่วยป้องกันภัย และก็ ขจัดอุปสรรคอันตรายทั้งปวงนะครับ เพื่อให้ ทำภารกิจได้อย่างปลอดภัยและ ราบรื่นนั่นเองนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นคำว่าคูณ นะครับ เป็นคำว่าคูณ จะแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ จะเป็นคำว่าคูณก็คือชื่อหลวงพ่อคูณนั่นเองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เป็นคำว่าคูณอยู่ตรงกลางนะครับ กลางกิ่งไม้กิ่งดอกไม้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นกิ่งของอะไรนะครับ อันนี้ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือเขียนว่าวัดบ้านไร่ก็คือออกจากวัดบ้านไร่นั่นเองนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่า สร้างเพื่อสวัสดิการตำรวจภูธรภาค3นะครับ ชัดเจนเนาะ แล้วก็ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นธรรมจักรนะครับ คำว่าธรรมจักรเนี่ยมาจากสองคำก็คือคำว่าธรรมก็คือความจริงแท้หรือความดีงามนะครับ จักรเนี่ยก็คือล้อหรือกงล้อความหมายลึกๆก็คือการขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ เช่น การเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรนั่นเองนะครับ ระหว่างแขนธรรมจักรเนี่ย ตรงนี้แขนธรรมจักรคือตรงนี้ ด้านในแขนธรรมจักรเนี่ยจะมีอักขระ ล้อมรอบนะครับ เห็นกันไหมครับ นี่เนาะ ระหว่างแขนธรรมจักรคือมีอักขระยันต์นะครับ ล้อมรอบเลยนะครับ แล้วก็ ตรงกลางธรรมจักรนะครับ จะเป็น ตาแผ่นดินสมัยก่อนนะครับ หรือที่ ติดหมวกตำรวจตอนนี้นั่นนะครับ หรือเหรียญอาร์มนะหรือตาอาร์มนั่นแหละครับ เรียกได้หลายแบบเนาะ คือตรงนี้ ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ คือตาอาร์มนะครับ แล้วก็ สร้างขึ้นเมื่อ 10 กุมภาพันธ์ 2539 นะครับ พลตำรวจโทอัยรัตน์ เวสโกศล เป็นคนจัดสร้างนะครับ นี่เนาะ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ก็อาจจะมี เขาเรียกสนิมเขียวเนาะ สนิมเขียวเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ เวลาโดนคราบเหงื่อคราบใครอะไรเนาะ เวลาโดนน้ำเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวให้ชมเหรียญอื่นบ้างครับ นี่ครับ เป็นพระยอดธงนะครับ ตรงนี้ เขียนคำว่าคูณ อยู่บนกิ่งไม้ <coughs> นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวัดบ้านไร่ ครับ ยันคูณวัดบ้านไร่ก็คือ หลวงพ่อคูณปลุกเสกนั่นเองนะครับ ด้านหลังเป็น เพื่อสวัสดิการตำรวจภูธรภาค3นะครับ นี่นะครับ นี้เป็นธรรมจักร แล้วก็มีตาแผ่นดินอยู่ตรงกลางนะครับ ตาโล่ ตาแผ่นดิน ตาอาม ระหว่างแขนธรรมจักรก็มียันอักขระนะครับ อันนี้ก็คือ นี่ครับ เห็นไหมครับ สนิมเขียวเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าแบบโดนน้ำ โดนเหงื่อ โดนอะไร นี่นะครับ ส่องกันให้ดู นี่ครับ ก็ ออกตั้งแต่ปี 39 นะครับ 2539 นี่นะครับ ก็ เหรียญนี้ ความหมายดีนะครับ พิธีดีความหมายดี ตำรวจจัดสร้างด้วย ก็เข้มขลังครับ ก็สายเหนียวของตำรวจอยู่แล้วครับ พระตำรวจเนี่ย หลายๆองค์ก็มีออกข่าวหน้าหนึ่งกันบ้างนะครับ เช่น ไปจับโจรผู้ร้ายแล้วก็ โดนโจรผู้ร้ายยิงไม่เข้านะครับ หรือยิงไม่ออกอะไรแบบนี้ ก็มีให้เห็นกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก เหรียญหนึ่งที่ตำรวจจัดสร้างนะครับ แต่จะเป็น ตำรวจภูธรภาค3จัดสร้างเนาะ ก็มาให้ชมกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หรือว่าถ้าใครอยากเช่าหาวัตถุมงคลเนี่ย ผมจะลงไว้ ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามร้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ